สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง appleslider วันนี้นะคะ เราสั่งของจาก Shopee มาค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทายกันดูนะคะว่าเราสั่งอะไร เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแกะกล่องกันนะคะ แต่อย่าลืมก่อนดูก็คือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเพื่อไว้ชมคลิปถัดๆไปของเราด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าอะไร นี่ค่ะ คือของที่เราสั่งจาก Shopee มาส่ง อยากจะให้เพื่อนๆทายกันว่าที่เราเห็นอยู่ในกล่องเนี้ยคืออะไร เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องข้างในดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นการ์ดจอที่เราสั่งมานะคะ เป็นการ์ดจอของยี่ห้อ ASUS นะคะ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ค่ะ เป็นการ์ดจอค่ายแดงนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ การ์ดจอ ASUS สี่ใบนะคะ รุ่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เรามีการ์ดจอ สี่ ใบแล้ว เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาประกอบริกกัน เนี่ยก็เป็นริกที่เอาไว้ประกอบการ์ดจอได้ สี่ ใบนะคะ แล้วการ์ดจอใบหนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะกินไฟประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ มีสี่ สี่ใบก็จะกินไฟประมาณ ห้าร้อย วัตต์นะคะ แล้วเราก็จะใช้ power แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวเดียวนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้จ่ายไฟเมนบอร์ดและ ซี พี ยู รวมถึงการ์ดจอ สี่ ใบของเราค่ะ แค่นี้ก็จะเพียงพอต่อการใช้ไฟแล้วนะคะ เราจะแกะออกมาดูกันนะคะ นี่นะคะ การ์ดจอที่เขาส่งมา โอ้โห ข้างในนี่ งานเนี้ยบเลยนะคะ มีโลโก้ค่ะ แล้วก็อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสีขุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูทุกๆมุมนะคะ ส่วนนี้อีกด้านหนึ่ง งานเขาเนียบจริงค่ะ สวยดีเลยอะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะคะ เป็นไงคะ งานเนียบนะคะ เป็นพัดลมสามใบค่ะ การ์ดจอรุ่นนี้นะคะ เป็นการ์ดจอค่ายแดงนะคะ รุ่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะคะ รุ่นการ์ดจอค่ายแดงเนี่ย มันก็จะรุ่นนี้นะคะ จะเทียบเท่ากับการ์ดจอค่ายเขียวก็คือรุ่น สามศูนย์หกศูนย์ นะคะ แต่ว่าการ์ดจอรุ่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยค่ะ จะมี memory ที่ สิบสอง กิกนะคะ ส่วนการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ ค่ายเขียวอะค่ะ memory เขาอะจะอยู่แค่ แปด กิกนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่า จำนวนกิกที่เยอะอะ มันก็จะทำให้เราอะ ใช้การ์ดจออันนี้เอาไว้ขุดได้อีกนานนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคน คนที่ให้ขุดอะค่ะ เขาขยับสเปคการขุดขึ้นไปนะคะ เป็น สิบ กิก สิบสอง กิก การ์ดจอค่ายเขียวที่มันมีเมมแค่ที่มันมี memory แค่ แปด กิก ก็เท่ากับว่าจะขุดไม่ได้เลยนะคะ เท่ากับว่าเพื่อนๆก็จะต้องขายไปเป็นมือสองให้ คนเล่นเกมเอาไปใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปขุดแล้วอะมัน ก็ไม่คุ้มแล้วล่ะค่ะตอนนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องตัดสินใจดูว่าระหว่างค่ายแดงกับค่ายเขียวว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ เรามี rig แล้วนะคะ เอาไว้ประกอบ เครื่องขุดนะคะ เราก็จะต้องเตรียมสาย riser ด้วยนะคะ เราก็ต้องเตรียมไว้สี่ สี่อันนะคะ เพื่อเอาไว้เตรียม ประกอบ rig กันค่ะ เราไปลองดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปประกอบ rig กัน เราจะพาไปดูว่าระหว่างที่ขุดอยู่โน้ตบุ๊ก จะเล่น YouTube หรือเปิดเว็บไซต์ไปพร้อมกับการขุดได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันค่ะว่าระหว่างที่ขุดอยู่ เราจะมาเปิด YouTube หรือเล่นเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันนะคะ
มันน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ที่วันนี้ทุกคนหันมาสน
นี่นะคะ เห็นไหมคะ เครื่องเราก็ยังขุดอยู่นะคะ แล้วเราก็จะ แล้วเราก็ยังเปิด YouTube ดูไปด้วยพร้อมๆกับการขุดได้เลยค่ะ ก็ลื่นสบายๆเลยนะคะเนี่ย เราสลับมาที่หน้าของการขุดนะคะ เราก็จะมาสังเกตว่า มันก็ยังขุดต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ หายสงสัยเลยนะคะ ว่า เอ่อ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ นะคะ เห็นไหมคะว่า ขุดไปแล้วก็ยังจะมาเปิดคลิปดูได้อยู่ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มจริงๆเลยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูสาย riser กันนะคะ สาย riser ก็มีอยู่ด้วยกันหลายๆแบบนะคะ มีแจ็คแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ มันจะมี capa อยู่สามอัน อันนี้ก็มี capa สี่อัน อันนี้ก็มี capa สี่อัน ส่วนนี้มี capa แปดอันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือมีหัวต่อสามหัวนะคะ แต่ตอนใช้งานจริงๆอ่ะ เราจะเสียบแค่หัวเดียวนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าของที่เราจะใช้นะคะ เราจะเลือกใช้รุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่ารู้สึกว่าเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วอะมันเห็นง่ายแล้วก็ไม่ค่อยงอแงค่ะ เราก็จะเอารุ่นนี้ค่ะ มาใช้ประกอบนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาการ์ดจอ riser มาวางนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เอาไอตัวแผ่น รองเหมือนขาโต๊ะเงี้ยค่ะ เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเพราะว่าตัวสาย riser เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันแค่ให้ฟองน้ำบางๆมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ย แหลมเป็นเข็มเลยค่ะ แล้วก็เวลาพอเราเอามาวางแล้วอะค่ะ การ์ดจอมันมีน้ำหนักใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เข็มเนี่ยกดทะลุโฟมมันเนี่ยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ไปทะลุติดกับไอตัวมีเนียมตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้อาจจะช็อตแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นได้นะคะ อย่าลืมก็เอาอันนี้มาลองกันก่อน เพื่อนๆดูนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มันเป็นเหมือนงานโหลอะค่ะ พอ มันติดเอาไว้อะค่ะ พอสักพักหนึ่ง มันก็จะห้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาสายเลเซอร์นะคะ มาเสียบกับการ์ดจอนะคะ ก็เราใช้สาย riser รุ่นนี้นะคะ เพราะว่ามันเสียบเข้ากับ คอมแล้วอะมันก็มองเห็นง่ายค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก คือไม่อยากให้เพื่อนๆไปลองผิดลองถูกอะค่ะ ก็เลยแนะนำเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะคะ จะเห็นเป็นสายสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้อง ปลดล็อกตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตัวล็อก ปลดล็อกออกนะคะ เสร็จแล้วก็ ถอดตรงนี้ออก เสร็จแล้วเราก็จะเสียบเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก่อนเราจะต่อการ์ดลงไปเราก็จะเอา เอ่อไอตัวรองขาโต๊ะเนี่ยค่ะ มาแปะไว้ตำแหน่งที่เราจะวางการ์ดจอนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ รับ ไอแรงกดของการ์ดจอที่จะมากดไอสายเลเซอร์ แล้วก็ไอตัวแหลมๆด้านหลังของไอการ์ดเลเซอร์เนี่ยค่ะ กันไว้ไม่ให้แหลมๆมันออกมาทิ่มติดกับ ขาอลูมิเนียมนี่นะคะ ป้องกันไม่ให้ไฟดูดหรือว่ามีอันตรายกับเครื่องได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เราลองเสียบไว้อะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแผ่นรองไว้ตรงนี้ค่ะ เป็น power แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ที่เราจะเอามาใช้กันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็พออยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็เผื่อๆไว้เอาเป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ โดยเราต่อสาย สายไฟเข้าเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีสายไฟที่เข้าไปเสียบที่การ์ดจอ มันก็มีอยู่สี่เส้นนะคะ แล้วก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นเมนบอร์ดที่เราจะเอามาใช้นะคะ เราจะใช้ต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi นะคะ แล้วก็เราใช้เมนบอร์ดเป็นยี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ นะคะ รุ่นนี้นะคะมีช่องให้เสียบการ์ดจอได้ถึง หก ใบเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเมนบอร์ดมา ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อรุ่นที่มีช่องเอาไว้เสียบ การ์ดจอประมาณ หก ใบขึ้นไปนะคะ เผื่อเอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากจะเพิ่ม เพิ่มการ์ดจอไว้ขุดก็สามารถเพิ่มได้อีก สอง ช่องนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ซื้อเมนบอร์ดที่เสียบการ์ดจอได้ประมาณ สอง ช่องหรือ สาม ช่อง แล้วอยากจะเพิ่มการ์ดจอไว้ขุดนะคะ เพื่อนๆก็จะสามเพื่อนๆสามารถนะคะที่จะซื้อตัวเพิ่ม แบบนี้นะคะ หน้าตาคล้ายแบบนี้เอาไว้เพิ่ม การ์ดที่เอาไว้ขุดได้นะคะ โดยเราจะเอาไอตัวเพิ่มการ์ดจอเนี่ยค่ะ ไปเสียบที่ช่องของ ที่ใส่การ์ดจอนะคะ แล้วก็ จะเสียบเข้าไปค่ะ มันก็จะเสียบแบบนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็จะสามารถเอา ตัวสาย riser เนี่ยค่ะ เอาช่องแบบนี้นะคะ ก็มา มาต่อแบบนี้ค่ะ เข้าไปเท่ากับว่าเพื่อนๆนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มช่องที่จะเอาไว้ใส่การ์ดจอแบบนี้ได้ถึงอีก สี่ ใบเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ช่องนึงก็สามารถเพิ่มได้อีก สี่ ใบ แล้วก็สามารถเพิ่มได้ สาม ตำแหน่ง แต่ว่าที่เราเคยใช้แบบนี้นะคะ ลองเอามาเสียบกับ การ์ดจอแล้วอะค่ะ ปรากฏว่าใช้ไปประมาณแค่อาทิตย์เดียวค่ะ มันก็เสียแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบนี้มาต่อเพื่อเพิ่มการ์ดจอในการขุดนะคะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อ เมนบอร์ดรุ่นที่มันมีช่องเอาไว้เสียบ การ์ดจอได้ประมาณ หก ช่องเลยจะดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเมนบอร์ดมาวางไว้ใน rig นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะเอาไอตัวเนี่ยค่ะ ก็คือไอ โฟมรองขาโต๊ะเนี่ยค่ะ มาตัดแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆประมาณสี่อันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เอามาแปะไว้ตรงรูของเมนบอร์ด แบบนี้ค่ะ แบบนี้ตามตำแหน่งตามตำแหน่งต่างๆ นี่เราแปะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เอามาแปะไว้ตามรูเนี่ยค่ะ แล้วก็มาแปะไว้ละ นี่นะคะ อันนี้แปะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เพื่อเวลาที่เราอะค่ะ เอามา ประกอบลงกับ ตัวริกเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เห็นนะคะ เราก็จะใส่เข้าไป แต่จะให้เพื่อนๆนะคะ เออหันฝั่งทางด้านช่อง ช่อง ยู เอส บี พวกเสียบต่างๆเนี้ยนะคะ หันออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็จะเอามาวางไว้ บนนี้นะคะ เราก็ วางให้ตรงรูนะคะ เวลาที่เราเอา เออน็อตไขลงไปอ่ะ มันก็จะทะลุผ่านโฟมลงไป แล้วก็ไปยึดติดกับตัวขาอลูมิเนียมริกของเราได้นะคะ นี่นะคะเป็นตัวอย่างที่เราไขน็อตเข้ามาแล้วนะคะ กับมันก็จะทะลุมาง่ายๆ ทะลุออกจากตัวโฟมมาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราก็ไขเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอามาเล็ง ใส่ไว้กับตำแหน่งที่เขาจะเอาไว้ใส่เมนบอร์ดนะคะ เราก็หันด้านเสียบช่องนี้ออกไปด้านนอก แล้วก็จะมาเล็งตำแหน่ง รูที่เอาไว้เสียบ การ์ดจอนะคะ พอเราเล็งตำแหน่งตรงรูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาไข น็อตยึด เมนบอร์ดเข้ากับตัวริกนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเอาสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะคะ กับสายไฟที่เอามาเลี้ยงเมนบอร์ดมาต่อลงเข้ากับตำแหน่งของมันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ไฟเลี้ยง ตัวเมนบอร์ดนะคะ แล้วเราก็มาประกอบการ์ดจอลงกับตำแหน่งตรงขา rig นะคะ เอ่อ ไอการ์ดจอใบนี้นะคะ เราจะเสียบ สายแพร ต่อเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะคะ เพราะว่าการ์ดใบนี้ค่ะ เผื่อไว้ว่าเราจะเอาไว้เล่นเกมค่ะ ส่วนตัวอื่นๆ การ์ดใบอื่นๆนะคะ เราก็จะเสียบสาย riser ธรรมดา ก็ เวลาที่เราขุดอยู่นะคะ สมมติว่าเรามีสี่ใบ ถ้าเราจะเอาการ์ดจะสั่งให้การ์ดจอใบนี้ค่ะ ใช้เล่นเกม เราก็จะสามารถเล่นเกมได้พร้อมๆกับตัวสามใบที่เหลือ ก็ยังขุดเหรียญให้เราอยู่นะคะ นี่นะคะเป็น rig ที่เราประกอบด้วยการ์ดจอสี่ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ rig นี้นะคะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ แรงขุดของการ์ดจอสี่ใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาขุดเหรียญ Ethereum รายได้เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ราคาตอนนั้นว่าเหรียญ Ethereum ขึ้นหรือว่าเหรียญ Ethereum ลงนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่พลาดโอกาสซื้อโน้ตบุ๊กในราคาพิเศษตอนนั้นอยู่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ว่าเราเคยบอกเพื่อนๆไปว่ามัน ตอนนั้นเขาปรับราคาขึ้นมาถึง ห้าพัน บาท ตอนนี้นะคะมีร้านค้าอีกร้านหนึ่งนะคะที่อยู่ใน Shopee นะคะ ซึ่งปรับราคาขึ้นเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เราก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆจะมาแนะนำร้านค้านะคะใน Shopee นะคะที่ขายโน้ตบุ๊กอะค่ะ ของ ASUS นะคะ ในราคา ห้าหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ร้านนี้นะคะมีของแถมนะคะ ให้เราเต็มเลยนะคะ มีทั้งเมาส์มีทั้งเสื้อ มีหลายรายการเลยค่ะ นี่นะคะ นี่จะพามาดูชื่อร้านของเขานะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านว่า เอ็น บี Store วัน นะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ร้านของเขาอะค่ะ มีผ่อน เพื่อนๆจะซื้อผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วยได้นะคะ เนี่ย อุ้ย แล้วก็ ของในร้านตอนนี้นะคะ ยังมีเหลือ ยี่สิบ เครื่องนะคะ เพื่อนๆ มีอยู่ ยี่สิบ เครื่องนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะซื้อก็รีบๆเข้าไปซื้อนะคะ ถ้าเกิดจะซื้อมาขุดเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่า ยังคุ้มนะคะ เราก็จะได้คืนทุนได้ไวนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการของแถมเขามีเยอะเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เราส่งแผ่นอลูมิเนียมให้ไปแล้วแล้วยังไม่ได้รับของนะคะให้ช่วยเมลมาถามได้นะคะว่า เออยังไม่ได้รับของเราจะได้ติดตามว่าของอะส่งไปถึงไหนแล้วให้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับรางวัลเสื้อแล้วอะค่ะ หรือว่ายังไม่ได้รับ ก็ให้เมลกลับมาตามได้นะคะจะได้รีบ ตามทางขนส่งให้นะคะว่าเขาส่งให้เราหรือยังนะคะ แล้ว สำหรับคลิปนี้ เราพบกันเท่านี้เอาไว้ติดตามคลิปหน้านะคะว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรวันนี้สวัสดีค่ะ